สวัสดีครับทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันประสบการณ์ในการ ฝากนะครับฝาก เหรียญนะครับฝากโทเค็นเข้าที่ i-exchange นะครับอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ i-exchange นะครับ อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่พอร์ตของเรานะครับ พอมาหน้าตรงนี้นะกด3ขีดตรงนี้นะครับถ้าในโทรศัพท์นะครับกดมาปุ๊บก็จะเห็นคำว่า login นะครับล็อกอินไปเลยครับ ครับผมทีนี้ก็ใส่พอร์ตของเรานะครับที่ต้องการล็อกอินเข้านะครับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับหลังจากเรากรอก password เรียบร้อยนะครับให้ทำการล็อกอินเข้าเลยนะครับเข้าไปครับโทษทีครับตรงนี้ผิดอีเมล ตัวนี้อ๋อยังผิดอีกพิมพ์ไม่ทั้งนั้นนะ โอเคครับ ลองมาอีกทีหนึ่งปั๊บ ล็อกอินเข้าไปนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบนะครับได้อัปเดตนะครับถ้าท่านใดได้สมัครสมาชิกนะครับ จะโชว์อยู่ด้านล่างนะครับที่มีสมาชิกใต้องค์กรของท่านจะอยู่ด้านล่างนะครับ ทุกครั้งที่ลูกค้าของท่านหรือทีมของท่านมีการเทรดหรือซื้อขาย ท่านได้ด้วยนะครับตรงนั้นได้เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผม <coughs> โทษครับ ทีนี้นะครับเรามาตรงที่ My Wallet นะครับคือตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับ ปึ๊บนะครับเราจะมาแบบนี้นะครับเราต้องการฝากอะไรนะครับ ในช่วงหลายๆวันนี้ผมเห็น ทุกท่าน ตรอนนะครับฝากตรอนมาเยอะนะครับก็เลื่อนไปนะครับถ้าในโทรศัพท์ก็จะมี สีเขียวสีฟ้าสีแดงนะครับสีเขียว ฝากนะครับสีฟ้าถอนนะครับสีแดงเทรดนะครับถ้างั้นเราไปที่สีเขียวครับฝาก โอเคครับเราต้องการจำนวนเท่าไหร่500นะครับ ฝากจำนวน500นะครับแล้วก็ ก๊อปเอาลิงก์ตรงนี้นะครับก๊อปนะครับก๊อปไป คัดลอกนะครับโอเคครับแล้วก็กดพับหน้าจอได้เลยนะครับด้านล่างนะครับกดตรงกลางปุ๊บ พับหน้าจอเสร็จแล้วมาที่กระเป๋าตรอนนะครับ <coughs> เสร็จแล้วนะครับให้ทุกท่านทำการโอนเหรียญนะครับตรงนี้นะครับอันนี้คือผมสาธิตเท่านั้นนะครับ พอโอนเสร็จสับนะครับทำการโอนเสร็จสับเรียบร้อยนะครับนี่ประวัติก็จะมีแบบนี้นะครับให้รบกวนท่านเคลียร์ตรงนี้ให้เป็นแบบนี้นะครับอย่าเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อย่าเป็นแบบนี้นะครับให้เป็นแบบนี้นะครับให้ดีที่สุดให้เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็แคปหน้าจอ ปั๊บแบบนี้นะครับแคปหน้าจอแล้วก็พับหน้าจออีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าไปที่ตรันเราเข้าไปที่ i-exchange เหมือนเดิมนะครับ อ๋อโทษทีอันนี้มันมานี่เลยโอเคแป๊บนึงครับ ลองดู กลับไปที่เดิมนะครับ โทษทีครับ ตรงไหนเนาะพับนะครับ เข้ามาตรงนี้อ่ะโอเค ล็อกอินเข้าใหม่โอเคครับ มาตรงนี้ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ แล้วก็จะเป็นเห็นคำว่า My Wallet ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บ เราไปดำเนินการใหม่นะครับ เพราะว่าเรากลับมาแล้ว ทีนี้มาตรงนี้เลยครับ กดฝากอีกทีหนึ่งนะครับ ก็กดใช้จำนวนนะครับ สมมติว่าฝากไป 500 นะครับ สมมตินะครับ เสร็จแล้วก็เอารูปที่เราถ่ายเมื่อกี้นะครับ แนบไปตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไป กดเข้าไปตรงนี้เลือกไฟล์นะครับ เราก็ลองดูว่าดูรูปนี่รูปเราเมื่อกี้นะครับ ให้กด กดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับสำเร็จนะครับ ตรงนี้โอเคแนบไฟล์เรียบร้อย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่อีเมลของเรานะครับ ที่ทำการฝากนะครับ หรือไม่ก็ชื่อเล่นของเราเลยนะครับ ก็กดตรงนี้ไปเลยนะครับ ผมจะไม่กดเข้าไปนะครับ ถ้ากดเข้าไปนี่ระบบจะเด้งกลับมาอยู่ดีนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ปุ๊บนะครับ ประวัติการโอนก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วท่านก็ทำการรอแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเอกสารของท่านโอนไปนะครับ ฝากไปถูกต้องนะครับ มันก็เร็วนะครับ แต่ถ้าท่านแคปหน้าจอหรืออะไรไม่ชัดเจนนะครับ อาจจะล่าช้านิดนึงนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยตรงนั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้านะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ